เทศกาลกินเจ ห้ามกินผักอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสาย1 จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ นอกจากเราจะงดรับประทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดแล้ว และเรายังต้องงดเว้นพืชผักฉุน 5 ประเภทนะคะ ได้แก่ กระเทียมค่ะ ทั้งหัวกระเทียม แล้วก็ต้นกระเทียมด้วยนะคะ ซึ่งกระเทียมนี้ส่วนมากเราจะใส่เป็นอย่างแรกเลยในวัตถุดิบที่เราทำอาหารไทย แต่ว่าช่วงกินเจนี้ต้องงดไปก่อนค่ะ แม้กระเทียมนะคะ จะเป็นสมุนไพรที่สามารถรักษาโรคได้ แต่แพทย์แผนจีนโบราณเนี่ยได้บอกไว้ว่า กระเทียมเนี่ยมีความระคายเคืองสูง จึงไม่เหมาะกับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ หรือกระเพาะอาหารเป็นแผล รวมทั้งโรคตับด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นพืชตระกูลหอมค่ะ ก็จะมีหัวหอม ต้นหอม ใบหอม หอมแดง หอมขาว หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ผักชีด้วยค่ะ งดไปก่อนเลยค่ะ หลักเกียว หรือกระเทียมโทนจีนนะคะ ก็เป็นผักที่ห้ามกินในช่วงเทศกาลกินเจเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นกุยช่ายค่ะ ลักษณะนะคะจะคล้ายใบหอม แต่แบนแล้วก็เล็กกว่าค่ะ ที่นิยมทำมาเป็นเมนูก็คือกุยช่ายทอด กุยช่ายนึ่ง ที่เราชอบรับประทานกันนั่นเองค่ะ ช่วงเทศกาลกินเจนี้ห้ามกินเด็ดขาดเลยค่ะ ซึ่งในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ จะมีขนมกุยช่าย แต่ไม่ได้ใส่กุยช่ายไปนะคะ จะเป็นพวกเผือกแทน แล้วก็มันม่วง หรือว่าข้าวโพด ก็ให้รับประทานแบบนี้ไปก่อนค่ะ พืชผักอย่างสุดท้ายที่ห้ามในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ก็คือใบยาสูบค่ะ บุหรี่ ยาเส้น ของเสพติดมึนเมา ห้ามเด็ดขาดค่ะ เหตุผลที่ต้องห้ามบริโภคพืชผักทั้ง 5 ชนิดนี้นะคะ ก็เพราะว่าเป็นผักที่มีรสจัดจ้าน มีฉุนค่อนข้างแรง และที่สำคัญยังมีพิษที่ทำลายธาตุทั้ง 5 ในร่างกายนะคะ ทำให้อวัยวะหลักสำคัญภายในร่างกายทั้ง 5 ทำงานไม่ปกติค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติสมาธิฝึกจิตนะคะ ไม่ควรบริโภคพืชผักทั้ง 5 นี้ เพราะมีฤทธิ์ไปกระตุ้นจิตใจและอารมณ์นะคะ ทำให้เราเนี่ยอาจจะหงุดหงิดง่าย และมีผลทำให้พลังธาตุในร่างกายรวมตัวกันได้ยากนะคะ กินเจปี 2566 นี้นะคะ ก็ตรงกับวันที่ 15 ตุลาคม ถึง 23 ตุลาคมนะคะ รวมระยะเวลา 9 วัน 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ทางช่องปากซอยสาย1 ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่กินเจทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ